ดูรอบสองครับ อ่า โอ้ย เอาสุดๆเลยสุดๆเลย อีกเอ้ยอีก <laughs> อีกจังหน่อยอีกหน่อย เออว้าว้าเอ้ย <laughs> สามจ้าหน่อยสามจ้าหน่อย โอ้
ตามว่าไปเบิ่งเลย
ฮะ
ไม่ได้ตาม ฮะ อยู่หันกำลังเป็นคว้างจากขั้นไหนว่าจะเหลือดากไปเนี่ยเจ้ามาครับ
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวตามไป สามจ้าหน่อยมีแต่วะมีแต่วะเนี่ย โอ้สวยครับสวย ชามนาว ดูบ่าวเอิร์ธครับบ่าวเอิร์ธ บ่าวเอิร์ธกับบ่าวเอครับ โอ้ยสุดหล่อ <laughs> ไป ไปไป ไปก่อนครับ
มันไม่หันกับเบิ้งว่ะ